ข้ามันบ้านนอกนะ โอ้โห ว้าว
อุ้ยเค้กน่ากิน
ต้องบอกว่าคุณผู้ชมว่าเป็นคาเฟ่ที่สวยมากนะ
โอ้
ไหนลูก
น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาอะไรอยากกินอะไรคะ
จะกินอันเดียวพอว่า <laughs> ตอนนี้อิ่มไม่ไหวแล้วงั้นหนูเบียร์อันนี้นะคะ ไปเร็ว
ไป
สวัสดีค่ะอยู่ช่องNuBee Channel วันนี้หนูบีพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่ ตำแหลกบ้านนอก ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศเขาอะเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลย
ใช่แล้วลองดูรอบๆนะฮะบรรยากาศที่นี่นะคืออาจจะนึกว่าเขาใหญ่หรือสระบุรีอะไรประมาณนั้นนะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เราอยู่ที่กลางใจกรุงเทพนะฮะก็คือรามคำแหงนะ 125/1 นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าของเขาเนี่ย เราก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่ามีคาเฟ่ที่น่านั่งนะบรรยากาศดีๆนะฮะวันนี้หนูบีก็เลยพามา
ต้นไม้เยอะมากเลยทุกคนเนี่ยเต็มไปหมดเลย บรรยากาศดีมากไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
ไปตามมาเลยฮะคุณผู้ชม
นี่ทางเข้าสวยมากเลยทุกคน สวยจัง
เป็นไงบรรยากาศโอ้โหร่มรื่นมากร่มรื่นมากนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห
มีที่นั่งเยอะมากเลย
สวยงามมากนะฮะ คือมันเหมือนต่างจังหวัดจริงๆอะอากาศนะคือต้องบอกว่าวันนี้ อากาศดีมากด้วย ไม่มีแดดเลยนะลูก
ลมพัดเย็นมากเลย มีที่นั่งแบบลอยแบบน้ำด้วย
โอ้โหไปเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูดิว่าข้างในของเขามีอะไรกันบ้างลูก
ค่ะ ตรงนี้เขามีที่บอกทางด้วย
มาดูดิว่าในคาเฟ่นี้ของเขามีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมครับโอ้โห
มีร้านอาหารทางนู้น
มีทั้งร้านอาหารทั้งคาเฟ่ทั้งช็อปนะฮะเรือนเพาะต้นกล้านะฮะ
ไอ้หนู
อ้าวมาเจอน้องนาโนนะฮะมาเดี๋ยวพากันเข้าไปดู ร้านอาหารก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ไปลุยโอ้โหบรรยากาศดีสุดๆเลย
เขาไม่ปลูกแบบพวกต้นกล้าแบบ
ใช่ก็เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาเพาะชำหรือว่าอาจจะเพาะขายก็ได้นะ
ใช่ไม่ค่ะ
ผักสวยมาก
มาก
ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวไปดูอะไรอร่อยๆกันดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรให้เรากินกันบ้างตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ
เลยร้านอาหาร
นี่โอ้โหของเขาเป็นอะไรอ่ะร้านอาหารก็เป็นทรง บ้านเรือนไทยนะ
ใหญ่มาก มีที่นั่ง
กว้างมากอ่ะคือไม่น่าเชื่อว่าจะมีคาเฟ่แบบนี้ในกรุงเทพในใจกลางกรุงเทพเลยนะ อากาศดีฮะวันนี้ฮะ ไม่ร้อนแดดไม่ร้อนฝนไม่ตก อยากจะชวนเพื่อนๆลองมากันดูนะโอ้โห ว่าจะชิลขนาดไหน
เขามีที่นั่งอีกเยอะเลยตรงนู้นใช่มีที่นั่ง
ร้านอาหารไปดูสิ
โอ้ถึงแล้วค่ะร้านอาหาร เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่ามันจะมีอะไรกินบ้าง
ใช่ฮะร้านของเขานะฮะที่เราบอกนะว่าเป็น ทรงบ้านเรือนไทยนะสวยงามมาก ดูโอ้โหเป็นไง ข้างในนะฮะก็จะติดแอร์นะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวร้อนกันเลย นี่ ไปลูก หาที่นั่งกัน บรรยากาศในร้าน สวยงามมากแอร์เย็นมาก ไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะฝนจะตกหรือว่าจะอะไร มา
ตอนนี้เราก็ได้เมนูกันมาแล้วนะคะ
ว้าว
นี่ ดูซิด้านในมีอะไร โอ้โห ของกินเยอะมากเลย ดูสิ
เลือกไม่ถูกเลยจะกินอะไรไหนหนูจะกินอะไรลองเลือกดูครับลูกโอ้โหคือต้องบอกว่า ของกินเขาน่ากินมากนะฮะในเมนูนะ แล้วก็ราคาก็ เริ่มต้นก็ไม่แพงนะฮะไม่แพง
นี่ อย่างเลย เมนูแรกมาแล้วไก่ย่าง น่ากินมากเลย
โอ้โห
ลองกินดีกว่า
เอาเลยลูกกินกันเลยกินกับน้องเลยค่ะ
ร้อนด้วยยังร้อนอยู่เลย หนังกรอบๆ กรอบมาก
เป็นไงหนังกรอบไหม
อร่อยกรอบ ทุกคนนี่ดูสิ โอ้ น่ากินมาก นี่ เป่าก่อนมันยังร้อนอยู่เลย
เป็นไง
เขาต้มเปื่อยมากเลยอ่ะอร่อยของโปรดเลยอ่ะ
เรียกว่าเข้าปากปุ๊บนี่หลุดมาเหลือแต่กระดูกเลยนะ
ละลายในปาก นี่ทุกคนแดดเดียวมาแล้ว
ว้าว
โอ้โห
น่ากินมาก
น่ากินมากโอ้ ยังไม่ไข่อยู่เลยอ่ะ อร่อยมันเค็มๆอุ้ยท้องปลาแซลมอนมาแล้ว ชิ้นใหญ่มาก
โอ้โห
โอ้
มันใหญ่อย่างเงี้ย
ใหญ่มาก
แล้วปลาจะตัวขนาดไหน
โอ้ ปลาลอง
ท้องขนาดนี้ปลาตัวขนาดไหน
นุ่มอ่ะ นุ่มและกรอบอ่ะ
กรอบไหมว่าได้ยินเสียงกรอบดังกรุบกรุบกรุบเลย
มันกรุบกรับกรุบกรับ
รสชาติเป็นไง
กลมกล่อมหวานหวานเค็มๆอร่อยอร่อย นี่น้ำตกหมูมาแล้ว นี่หมูเยอะมากเลยน่ากินมาก นี่โอ้ นี่ น้ำตกหมูก็ต้องกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวของเขาเป็นสีฟ้าด้วยนะคะทุกคนนี่ ข้าวเหนียว โอ้
น่ากินจังเลยน้ำตกหมู เขาย่างหมูกำลังดีเลย
ชิ้นใหญ่ ตอนนี้เราก็อิ่มมากเลยนะคะโห
ไม่เหลือ
อิ่มมากเลย อร่อยมาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คาเฟ่ต่อ
กินไหวเหรอ
ไว้ค่ะช่องขนมกับข้าวมันเกลือกับพ่อกัน
ไป
ไป
เลย
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าคาเฟ่แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งของกินดีกว่า
ไปดูดิว่าข้างในมีอะไรกิน
โอ้คนเยอะมาก
โอ้โห เยอะมากฮะ ข้ามันบ้านนอกนะโอ้โหว้าว
อุ้ยมีเค้กน่ากินมาก
บอกคุณผู้ชมว่าเป็นคาเฟ่ที่สวยมากนะ
โอ้
ไหนลูก
น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาอะไรอยากกินอะไรคะ
จะกินอันเดียวพอว่า <laughs> ตอนนี้อิ่มไม่ไหวแล้วงั้นหนูเบียร์อันนี้นะคะ
ไม่อันไหนลูก
อันนี้ค่ะ นี่ เค้กบราวนี่
โอ้โห บรรยากาศดีคาเฟ่น่ารักสวยงามนะฮะ มีน้ำมีกาแฟมีทุกอย่างเลยนะฮะให้เด็กๆนะฮะหรือว่าผู้ใหญ่นะฮะนั่งชิลนั่งกินกันได้ ป่ะเดี๋ยวเราสั่งตรงนู้นต่อแถวคิวเราต่อแถวเข้าคิว เอาอะไรนะลูก
นี่เค้กช็อกโกแลตกับไอติมเรนโบว์
โอเคอ่ะพ่อสแกนให้
สแกนด้านหน้านะครับแล้วก็โชว์สลิปให้ดูได้เลย
ตอนนี้เราได้ไอติมมาแล้วนะคะ แต่ต้องรอเค้กก่อน
ป่ะแล้วเราไปนั่งไหนอ่ะ ข้างนอกดีกว่าข้างนอกดีกว่า
ค่ะโอเคค่ะไปด้านนอก
ข้างในคนเยอะไป โอ้โห เป็นไง สวยนะคาเฟ่นี้แนะนำเลย ใครยังไม่เคยมา ก็อยากให้ลองมาดูนะฮะ ไป เราไปหาที่นั่งก่อนนะฮะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ หาได้ที่กลางกรุงเทพนั่นเอง ชิลมากฮะบรรยากาศวันนี้
อุ้ยดังแล้วดังแล้ว
โอ้โหไม่ไวจังอะ
ไม่รู้เร็วมากไป เดี๋ยวไปรับกัน ไปเร็ว
ไป ไป ได้เค้กแล้ว
นี่ได้แล้วสวยมาก แต่ ไปนั่ง นี่ทุกคนได้แล้วอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อุ้ยมีทองด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหนูบีลองชิมทองก่อนแล้วกันเพราะหนูบีไม่เคยกินทองเลย มันเป็นแบบฟู้ดเกรดใช่ไหมคะ
<laughs>
โอ้โห
ไหน ทองเปลว มีรสชาติไหมทอง
ไม่มีเลย
<laughs> กลับไปเอาทองแม่กินให้หมดเลยกินหมดบ้านเลยนะ
ได้อยู่ มาลองดูเค้กด้านในกัน โอ้คนดูนี่
นิ่มจังอ่ะ
นี่มาก
โอ้
อุ้ยมันเป็นแบบคล้ายๆบราวนี่เลยอ่ะ
ย
โอ้โหมันมีช็อกโกแลตรอบๆ
เป็นไง
เข้มข้นมาก
เบาๆไหม รสชาติเป็นไง
ขมๆหวานๆข้นข้นเข้มข้น อร่อย อุ้ยมันเยิ้มๆเลย
ก้อนนี้145 บาทใช่ไหมลูก
แพงมาก แต่อร่อยนะ
ใช่ป่ะ เออใช่เนอะ145 บาท ถามว่าแพงไหมเหรอกับสถานที่อย่างนี้ก็ไม่แพงนะ
ก็ได้อยู่
รสชาติ
อร่อยอร่อยเลย ช้อนก็สีทอง
เป็นไงบ้าง
ชิลมากเลย
โอ้หลังจากหลับไปหนึ่งตื่นนะฮะกินเสร็จนะทานของคาวแล้วก็ทานของหวานนะฮะแล้วก็เล่นกันสักพักหนึ่ง
โอ้วันนี้หนูบีก็อิ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆหนูบีอยากให้เพื่อนๆลองมาก็ได้นะคะว่าบรรยากาศแบบนี้หายากนะคะในกรุงเทพอะ
ใช่แล้ว
โอ้สดชื่นร่มรื่นมากโอเคเอาละค่ะวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของหนูบีนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่า คลิปหน้าหนูบีจะพาไปตะลุยกินอะไรอีกสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อ้ายหลับต่อ บรรยากาศดีมากฮะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายๆฮะโหคุณลองดู แสงแดดรำไรรำไรที่หาได้ยากนะจากกรุงเทพบรรยากาศโอ้โหอากาศดีมากสดชื่นมาก ชอบชอบชอบ เรามาแวะเที่ยวกันดูนะฮะ ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ ฟิว